ฉะนั้นพี่น้องเขาเข้ามา100ท่านเท่านั้นรับสมัครแค่นี้เมื่อแล้วเมื่อเลยเด้อ
โอ้ หมดแล้วหมดเลย
ได้ใช้สบู่ดีๆพระอาจารย์สุทินเข้ามาชื่ออะไรพ่อพอ
เดี๋ยว อาจารย์สุทินนี่
อาจารย์เต้ยเตือนเกิดทันบ่กับอาจารย์ไผ่
แล้ว
เนี่ยแล้วแต่โซเฟียเกิดทัน
อาจารย์สุทินนี่
ลูกสาวใครมันต้องแบบนี้ แต่ละคนเกิดว่านี่
พ่อใหญ่ยุ่นนี่มักสิจับจูดเป็นความสุขของเรา
ไม่ใช่ก็คือที่ทั้งหมดก็คือ FC อยากฟัง
ใช่
อยากย้อนยุคกลับไปฟังสมัยเก่าๆใช่
ขอกันมาเยอะ ขอกันมาหลาย
ลูกสาวก็จะทำโจทย์เดี๋ยวนี้อุ๋งอิงก็ยัง อุ๋งอิงต้องเริ่มนะลูกเพลงอะไรเพลง คุณหมอคะ
อ๋อ
หนูมาให้หมอช่วยตรวจ
เออเออเออ
เดี๋ยวอีกว่าจะกี่หมื่นนะสิ
ไม่กี่วัน
ถามว่าลำดวนตามใจได้หรือยัง ถ้าได้แล้วได้ใจให้ร้องวันนี้เลย แม่
เออนั่นลอง
เดี๋ยวมาฟังโซเฟียเดี๋ยวสักก่อน เพลงเก่าๆมั่นใจนะหนูทำได้ โอเค ปะเต้เฮ้า
โอ้พี่น้องจากเงียบๆไหม อีหล่าขึ้นเวทีมาลุกมา
อามา ขึ้นยากเหรออาจารย์ทินไป
บอจันทินบ่คืออยากจันเต้ย
สุดยอดอาจารย์
นวลคิดถึงเขา แต่เราไม่มีโอกาส จึงหยิบกระดาษมาเขียนจดหมายสักใบ ก็เขียนไม่เป็น แล้วเราจะทำเช่นไร วาดตัวเขียนให้ ก็อายแสนอายเพื่อนตน หนังสือหนังหา เกิดมาไม่เคยได้อ่าน ชีวิตสงสารต่างบ้านต่างเมืองเหลือทน พ่อแม่อาภัพ ขาดทรัพย์ขาดสินดิ้นรน เป็นเพราะความจน จึงไม่ได้เข้าโรงเรียน มีชายบ้านไกลมาหมายจับจองตั้งแต่ฉ ลองตัวศาลาการประเรียน เมื่อปีที่แล้ว เขาส่งจดหมายแวะเวียน เราอยากจะเขียน ก็เขียนจดหมายไม่เป็น นอนคิดถึงเขาแต่ว่าเพื่อนเราเขียนให้ ต้องมามองไม่เพราะเขาแย่งไปให้เห็น ไม่ใช่อื่นไกล ก็คนที่เราเพิ่งลายเซ็น แสนต้องลำเค็ญเกิดเป็นคนโง่ อย่างเรา ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ถึงเขา แต่เพื่อนเราเขียนให้ ต้องมามองไม่ เพราะเขาแย่งไปให้เห็น ไม่ใช่อื่นไกล ก็คนที่เราเพิ่งลายเซ็น แสนต้องลำเค็ญเกิดเป็นคนโง่ อย่างเรา
อาจารย์เน่ามา ไอ้ที่จริงเพลงลักษณะนี้จะเป็นเพลงแนวถนัดของน้องโซเฟีย
เป็นแนวถนัด
ใช่
เออใช่แนวถนัดแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่น้องร้องดู
เลยแหละหวานๆเนี่ย วันแรก
เป็นวันแรกที่น้องเขาร้อง
ใช่
แล้วทีนี้ก็เกิดความประหม่านิดนึง แล้วก็ไม่มีความมั่นใจกลัวผิดกลัวพลาด
ใช่ เออ เอาแบบไม่มีดนตรีเพราะเขาฟังสักคำสองคำหนึ่ง
เอาสัก เอาแบบหวานๆเลยอ่ะ นี่คือแนวทางเขา
ใช่ เอามาฟังแนวทางของโซเฟีย
นอนคิดถึงเขา แต่เราไม่มีโอกาส จึงหยิบกระดาษ มาเขียนจดหมายสักใบ ก็เขียนไม่เป็น แล้วเราจะทำเช่นไร วานพวกเขียนให้ ก็อายแสนอายเอนต้น
สวดๆอาจารย์บาทแน่ด้วยความพยายามนะจากลูกสาว เอาหักแพงมาสักก่อนเดี๋ยวโซเฟียเราคนมีเวลาจะเอาต่อเฮา
มา
เกิดว่าท่านเพลงนี้แต่ว่าไปให้มันท่านเพลง
น้อง น้องหักแพง
<laughs>
มือนี้สิมาเพลงหยังล่ะ
ลำเพลินไม่
ลำเพลิน
เพื่อน
เหมือน
รักอย่ามอง
คนทางไหนถาม
คือคนชัยภูมินี่เนาะ
คนบ้านโน้นแพงค่ะ
คนที่
ฮะ
คนบ้านโนนแผงบ้านโนนแผงเสลภูมิ
เสลภูมิ
แต่ว่าห่างไปทางชัยภูมิ
เอา เตี้ยไป
เอาสำเนียงชัยภูมิสำเนียงชุมแพไปกินเมดเลย
เออ
ขนาดข่อยคนชัยภูมิแท้ยังบอกบ่ได้คือเขาเลย
แม่นบ่ จังสันตัว
เสียงเหนื่อย เอาลำเพลินมา
มีโคราชว่าไม่เหมือนใครดีวะ
ไม่เหมือนแบบไหนหรอ
ภาษาโคราชนี่
ทำไม
ปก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 เลย
โอ้โคราชก็มีหลายสำเนียงเลย
แม่น ลายลำเพลินจากน้องฮักแพง
โอ้ยได้ชายตัวของน้องคอยไปมามองเจ้าเกิดเสียเปล่าหนูเป็นสาวนุ่มหน้าตาต้องใส่แฟนเนื้อนุ่มแน่นผิวพองนวลเนียนไผสิมาบ่เหมือนและบ่เชิญเด้อพี่มองดีหรือพ่อคนเก่งไม่รักอย่าเบ่งมองตาทะลนไม่รักอย่ามองที่คนในตาชอบคนสับปะเรเสียจริงผู้หญิงเขาไม่ใจง่ายยอดชายไหมจ้องแต่ฉันจ้องเอาดูตาเป็นมันถ้าไม่รักฉันจะมามองทำไม มองไปทางอื่นสิพี่น้องนี่ขี้อายขี้อายอุ้ยตายตายพี่จ๋าอย่ามอง มองอย่างฝ่าไม่ได้เสียเวลาดวงตาเสียเปล่าแล้วดวงตาเจ้าเสาที่มาอยู่เย็นยังมองก็ช่างยังบ่มีแฟนบ่มีชายห้องเหียนเดียวใจไผกามาจองได้ไผยังได้คู่หนูสิมอบให้อายใจน้องทุกดวงเดินควงกับใครกันทีดูสิมองเอามองเอาเดินควงเกี่ยวแขนกับเขาไม่รักกับเรามองมาทำไม หัวใจน้องนี้สั่นเลื่อนไปรักคนอื่นแล้วมองมาทำไม ใจรักไหมไหนชอบอกชอบใจเชิญได้ทุกวัน เจอกันดูนั่นนะน้องถ้ามองเราสิมา มองได้ไม่กับพริบลูกตาแต่จะจริงๆนะ รัก